ลัคนาราศีมกรพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ หาเงินได้มากขึ้นรวยขึ้นแต่ระวังได้ระวังการใช้เงินนะ ตัวเองไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมเยอะระวังคนที่ใหม่ๆเข้ามาระวังทะเลาะกับเพื่อนนะฮะ คนในครอบครัวป่วยไม่สบายได้ซ่อมบ้านซ่อมรถแต่มีโชคจากคู่นะ คู่ครองจะดีนะจ๊ะ เอ่อ ลัคนามกรมีผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีมกรมีผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราหูเข้าภพกดุมภะการเงินจะดีมากนะ จะหาเงินได้มั่นคงแล้วก็รวยนะ แต่ระวังการใช้จ่ายเพราะว่าราหูคนทรัพย์ ราหูก็จะทำให้เราใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะฮะ ระวังทะเลาะกับเพื่อนนะ สังคมดี ระวังคนใหม่ๆที่เข้ามา ระวังศัตรูในที่ลับนะ เข้าสังคมบ่อยการติดต่อการงานกับคนอายุน้อยกว่า คนในครอบครัวจะป่วยไม่สบาย คนอายุน้อยกว่าที่อยู่ในครอบครัวหรือคนรอบตัวจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถ ระวังเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาในศัตรูในที่ลับ ขอพรเรื่องคู่ดีได้โชคจากคู่นะฮะ แล้วลองเลขบ้านเลขรถก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะ ก็ยังผ่านไปได้ดีนะฮะ ขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะฮะ ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะ แต่ว่ารวยอะ ได้เงินเยอะนะฮะ เฮงๆรวยจ้า